อีแม่
จ้า
เอ้า ว่างอันเข้าดาวปีใหม่วันหนึ่งหันเนาะหนึ่งมกราเขาก็เข้าดาววันที่สามเอ็ดนับถอยหลัง บ้านเฮานี่เขาก็กินเลี้ยงกัน ซื้อหมูซื้อหมา เออเอาย่างเนี่ยย่างซีนทั้งรองคาราโอเกะกินเหล้ากินยาแตกตึมตึมเจ้าคือบ่เห็นไปดีอยุใส่คือบ่เห็นปีนี้
โอ้ย ปีนี้นี่อีแม่นี่ เปลี่ยนใหม่ตัว อีแม่ไปสวดมนต์ข้ามปี
ฮะ ไปเข้าทั้งศีลกินทั้งถ้ำแล้วซุมื้อนี่
แม่ไป จ้า อีแม่ไปสวดมนต์ข้ามปี
วัดป่าเฮานี่ติ
จ้า
ป้าดจำพ่อบ่เห็นเจ้าเด้อแม่
เห็นจังไดแม่ไปเนาะ
บ่ว่าสุปีนี่สิเห็นร้องคาราโอเกะวอนวอนถือเหล้าขวดน้อย เบียร์ก็กินสองสามขวดเมาเองแทงแต่ละปี ปีนี้
ปีนี้บ่เมา
ปีนี้บ่เมา
จ้า
ไป คนดีเยี่ยมเลยแม่
สุดยอ
ถือว่า
ดยอดเลย
กินในศีลในถ้ำแล้วซุมื้อนี่เอาแสนของเงินไปซื้อขนมหน่อยมา
จ้า เสียไปซื้อหยังกระเป๋าเนี่ย
เอามาจักสิบจักเศร้าเนี่ย
มันหลายนี่นี่กระเป๋าหนึ่งอีก นี่กระเป๋าหนึ่ง
หามาหามา
กระเป๋านี่โอ้ย นี่แต่ เอากระเป๋านี่ซะ
เอาเงิน กระเป๋าใดก็สร้างว่าจะมีเงินเอามา
โอ้ยขอจะแมนอยู่ใส่ดอกเฮ้อ เฮ้อ โอ้ย
อีหยังล่ะนี่
โอ้ย
แน่แน่แน่
เออ
แน
อัน่นี้กับเทียงสำอาง
บัดบอกว่าอยู่ในศีลกินธรรม
อันนี้กะแมนนี่กะแมนมีแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มเอาไปไกล
เออ
บัดบอกว่า บ่ได้เข้าดาวน้ำมูบ่ได้กินเหล้ากินยาบ่ได้ร้องคาราโอเกะ
บอ
ไปสวดมนต์ข้ามปีจังได๋คือมีสี่สิบดีกรี ตัวเด้อนี่ตัวเด้อนี่
บ่ได้ตัว อย่าอย่าเข้าใจผิดแม่อย่าเข้าไปผิดแม่
เขาจะผิดเท่าไหร่
แม่สิเอาอันนี้ไปหยาดน้ำแผ่เมตตา แผ่เมตตาย่ำย่ำสวดแล้ว
บ่ได้กิน
บ่
เอาให้น้ำไปหยวดหยาดแผ่เมตตาซื่อๆ
จ้า นั่นล่ะเอากวดจังสิมันบ่มีกวด
เอาคือส่งเมาจังซั่นน่ะ
มันก็น้ำมืดเนาะ
เอา น้ำเบิดนี่แปลว่าเมา
บ่หยาด
หยาดใส่ดินเบิด
จ้า
น้ำเปล่าหรือน้ำเหล้า
บ่บอก
ตัวสรุปแล้วนี่ เสียใจบ่ได้แล้ว
ว่าอย่าสิเสียใจเมเถอะ
เสียใจบ่ได้ตัวแท้ๆเลยไปสวดมนต์บ่ได้แท้ไปอยู่บ้านหมู่นี่ข่อยว่า ตกใสปีนี่เว้าความจริงมาสารภาพมา
โอ้ย ตกใสบ่ตกใสมันก็หลายหมองเนาะ มันหลายหมองก็สวดอยู่สู่หมอง
สวดมนต์นี่นะ
จ้า
โอ้ ยมันเป็นแต่เสียใจ
คนบุญเนาะคนบุญเนาะ
เอาเสียกับเสียสนะ
เอากะจังซี่กะมีนี่นี่แม่ก็ได้มาอันนี้น้ำปะนะ
อันนี้พ่อเสียได้อยู่แต่ว่าอันนี้นะนะ
มันหลายเนาะกับสวดมนต์ไปสวดมนต์เนาะ
อืมที่หลังเอาขวดอื่นไม่ได้ถือว่าได้เข้าใจผิด
บ่ว่าแล้ว